สวัสดีค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หนูๆ ลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มนะ วันนี้วันหยุดยายจะพาเข้าครัวค่ะ เราจะมาทำแกงส้มมะละกอกุ้งสดกันนะคะ ก็ได้มะละกอมาสองลูกค่ะ อืม มะละกอก็ใกล้จะวายแล้วค่ะ ถ้าใครนึกไม่ออกว่าจะทำเมนูอะไรกินเย็นนี้ ยายขอนำเสนอแกงส้มมะละกอค่ะ แกงตอนเย็นเอาไว้กินเช้าพรุ่งนี้ยันนู่นทั้งวันเลยก็ได้ค่ะ แกงส้มแกงไม่ยากนะคะ อืม น่ากินไหมคะมะละกอเนี่ย สมัยเป็นเด็กยายชอบกินแบบนี้ค่ะ แบบหามๆค่ะ นั่งกินกบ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  เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่มีฟัน <laughs> ฟันมันไปเที่ยวหมดแล้วค่ะ ก็ฝาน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 แบบลักษณะที่ยายทำให้ดูนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ เพราะมันจะทำให้สุกยากค่ะ อืม ทำไปเคี้ยวไปก็ไม่ไหวค่ะ ฟันไม่มี ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะฝานอย่างนี้ไม่เหลือหรอกค่ะ นั่งกินเปล่าๆเลยค่ะ มะละกอมันก็จะวายต้นแล้วค่ะ มันโดน โดนฝนโดนอะไรมันก็จะล้ม พริกแกงเผ็ดค่ะ พอดีพริกแกงส้มมันไม่มีค่ะ เราก็เลยต้องใช้พริกแกงเผ็ดแทนนะคะ อืม พริกแกงเผ็ด ก็เอามาโขลกอีกครั้งหนึ่งค่ะ โขลกให้ละเอียด เพราะว่าซื้อมาแล้วมันหยาบๆ ยายไม่ชอบค่ะ ยายชอบแบบละเอียดละเอียด นวลเนียน อืม มันไม่เผ็ดค่ะ พริกเจ้านี้ไม่เผ็ด ได้แค่สี ก็เลยต้อง ใส่พริกเพิ่ม แล้วก็มาใส่หอมเพิ่มอีกค่ะ หอมแดง ตำหอมแดงเพิ่มนะคะ เพื่อความกลมกล่อมเข้มข้นค่ะ เพื่อความเข้มข้น แกงส้มต้องเข้มข้นค่ะ โขลกหอมเพิ่มค่ะ เราจะมาทำ แกงส้ม มะละกอ อืม แกงส้มมะละกอกุ้งสดค่ะ นี่ค่ะ <coughs> ความหอมอยู่ที่ตรงนี้นะคะ นี่คือกระชายค่ะ กระชาย เอาหัวมันเลยนะคะ หัวมันค่ะ อันนี้คือเขาเรียกอะไร อันนี้กระชาย นี่คือหัวมันค่ะ หัวเนี่ยมันจะหอมค่ะ หอมมากเลยแหละ ตำค่ะ โขลกให้มันละเอียด โอ้ย โขลกค่ะ โขลกค่ะท่านผู้ชม อุ้ยฉุน ขออนุญาตโขลกให้ละเอียดก่อนนะคะ ค่ะ ความละเอียดก็จะประมาณนี้แหละค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ใส่กะปินะคะ เพื่อความกลมกล่อม ใส่กะปิไปเลยค่ะ มันจะหมดแล้ว <coughs> โขลกค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ โขลกให้เข้าเครื่องกันค่ะ นี่ค่ะ กุ้งแกะแล้วนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว จะลงมือทำกันเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่พริกแกงที่เราโขลกนะคะ มาให้เดือดจัดๆเลยค่ะ น้ำล้างครกค่ะ แล้วก็อย่าลืมล้างครกนะคะ ต้องล้างทุกครั้งเลยค่ะ ล้างแล้วก็คว่ำล้างทุกครั้งนะคะ ครกสากเขียงมีด ห้ามแช่ ปล่อยให้เดือดก่อนสักพักค่ะ เอาให้เดือดพล่านๆเลยค่ะ เดือดแล้วค่ะ <coughs> ต้องปล่อยให้เดือดนานๆนะคะ เคล็ดลับที่ทำให้กับข้าวไม่บูดง่ายคือ ไม่ให้น้ำแกงบูดง่ายคือต้มน้ำให้เดือดนานๆค่ะ แล้วก็ใส่มะละกอลงไป ก็สำหรับน้ำแกงนะคะ เราอยากให้มันเข้มข้นเนาะ เราก็ใส่เนื้อปลากระป๋องค่ะ แล้วก็ไปยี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 เนื้อปลากระป๋องให้มันแหลกแหลกละเอียดละเอียดนะคะ แหลกแหลกค่ะ ก็ใส่ลงไป มันก็จะเข้มข้นค่ะ ก็ส่วนหนึ่งเราก็แบ่งไว้ต่างหากนะคะ อันนี้คือยียียีเพื่อน้ำแกงมันจะได้เข้มข้นค่ะ รับรองอร่อยจังหู้ อร่อยจังหู้เลย สูตรนี้ไม่ใช่สูตรแกงปักใต้นะคะ ปักใต้นี่เขาแบบโอ้รสถึงจริงๆค่ะ แกงส้มต้องแกงส้มปักใต้ค่ะ อร่อย แต่แกงส้มออกทางอ่าสระบุรีเลี้ยวขวาเนี่ยก็ก็จะออกแบบเหมือนน้ำปลาร้าหน่อยนึงนะคะท่านผู้ชมค่ะ อืม ปล่อยให้เดือดนะคะ มะละกอใกล้อ่าสุกแล้วก็ ใส่ไปเลยค่ะปลากระป๋อง อันนี้เราใช้โลซ่าค่ะ ตามแม่ครัวมันหมด โลซ่าก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกัน โอ้ ตัวบอกใหญ่หนึ่ง เข้มข้น จากนั้นก็ปรุงค่ะ ผงชูรส น้อยหนึ่ง น้ำปลาค่ะ เพิ่มความเข้มข้น น้ำมะขามเปียกค่ะ ซึ่งบางบ้านแล้วก็ใส่ น้ำปลาร้าด้วยนะคะ บางบ้านก็ไม่ใส่ บางบ้านก็ใส่ สำหรับบ้านนี้ก็ใส่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าหน่อยนึง เพื่อความกลมกล่อม ใส่ลงไป แกงส้มมะละกอกุ้งสดนะคะ ก็ทำให้เด็กกินนะคะ เราก็ทำไม่เผ็ด เข้มข้นค่ะ ชิมรสหน่อย ชิมจักหน่อยรสชาติ น้ำตาลเราไม่ต้องใส่อะค่ะ เพราะว่ามะละกอมันก็หวานอยู่แล้วค่ะ ผงชูรสก็ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เพราะว่าในปลากระป๋องมันก็มีรสชาติอยู่แล้วค่ะ พอชิมรสค่ะ อืม พอดีมือเลย อืม เราใส่กุ้งเลยค่ะ เราใส่กุ้งเรากุ้งเราใส่ทีหลังค่ะ เพราะกุ้งมันสุกง่ายเราใส่ทีหลังค่ะ อืม กินทั้งหมู่บ้านอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ปู่ย่าตายายสอนไว้ว่าให้กินข้าวเยอะๆเราโตมาเราก็เลยต้องกินข้าวเยอะๆกับน้อยๆค่ะ <laughs> รอกุ้งสุกแป๊บหนึ่งค่ะ อ่าแกงส้มบ้านๆขั้นตอนและวิธีทำมันก็ไม่ได้ยากนะคะ อ่า แกงไว้กินวันหยุดค่ะ นั่งกินวนกินไม่ได้ออกไปไหนฝนตกก็นี่แหละค่ะแกงส้มค่ะ อืม กินคู่กับอ่าปลาทอดก็ได้ กับข้าวเอ้ยเยอะแยะเลยค่ะวันหยุด เข้มข้นค่ะ แกงส้มมะละกอกุ้งสดนะคะ อืมดูมะละกอสิคะมะละกอก็หวานอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องใส่หรอกค่ะน้ำตาล เข้มข้นมากเลยค่ะ อ่าแกงแกงส้มนะคะ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมยายเข้าครัวค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ